โรคดังกล่าว ทางมูลนิธิราชประชานุเคราะห์จึงรับเด็กและเยาวชนเหล่านั้นเป็นนักเรียนทุนพระราชทานเพื่อการศึกษาสงเคราะห์โดยไม่มีข้อผูกมัดใดๆเหมือนกับกรณีเด็กกำพร้าจากสาธารณภัยอื่นๆที่มูลนิธิดำเนินการอยู่แล้วตามหลักเกณฑ์อันเป็นการมอบโอกาสให้เด็กและเยาวชนสามารถศึกษาเล่าเรียนได้สูงสุดตามความสามารถให้เป็นดั่งแสงเทียนส่องทางให้เดินผ่านพ้นความมืดมิดในชีวิต เพื่อที่จะไปสู่อนาคตอันสดใส และส่งต่อโอกาสให้กับผู้อื่นต่อไป โดยเด็กและเยาวชนที่ไร้ผู้อุปการะสามารถเลือกที่จะเข้าศึกษาต่อในโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สิบเก้าถึงสี่สิบสาม และ สี่สิบห้าถึงห้าสิบเจ็ด ซึ่งเป็นโรงเรียนประเภทอยู่ประจำสังกัดกระทรวงศึกษาธิการตั้งอยู่ในทุกภูมิภาคของประเทศไทยเพื่อให้เด็กและเยาวชนได้เรียนหนังสือและมีที่พักอาศัยโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง แปด หนึ่ง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สอง ในเวลาทำการทุกวันไม่เว้นวันหยุด ตรวจสอบรายชื่อโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ เอ เจ เค ดอท โอ อาร์ จี นอกจากนี้จากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ในประเทศไทยส่งผลเป็นวงกว้างทำให้หลายโรงพยาบาลขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์จึงได้จัดทำโครงการจัดหาชุดหน้ากากป้องกันเชื้อโรคแบบครอบศีรษะพร้อมชุดกรองอากาศประสิทธิภาพสูงหรือ พี เอ พี อาร์ จำนวน ห้าพัน ชุด ราคาชุดละ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยสี่สิบ บาท โดยส่งมอบให้โรงพยาบาลศิริราชในการกระจายส่งต่อให้แก่โรงพยาบาลต่างๆเพื่อให้แพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ใช้ในการรักษาผู้ป่วยหนักโดยมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ได้สนับสนุนเงินทุนประเดิมจำนวน สิบ ล้านบาท จึงขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคเงินสมทบทุนในโครงการดังกล่าวเพื่อส่งกำลังใจและสนับสนุนให้บุคลากรด่านหน้าผ่านวิกฤตโรคโควิด สิบเก้า นี้ไปด้วยกันทางธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนชื่อบัญชีมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เลขที่บัญชี ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า สอง เป็นที่ประจักษ์แล้วว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมามูลนิธิราชประชานุเคราะห์ได้สนองพระราชปณิธานในการสงเคราะห์ผู้ประสบสาธารณภัยที่เกิดขึ้นทั่วประเทศช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความทุกข์ยากเดือดร้อนและสงเคราะห์ด้านการศึกษาเป็นการสร้างขวัญกำลังใจและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแก่ผู้ประ ชีวิตอยู่ได้ต่อไป ซึ่งทุนและทรัพย์สินส่วนหนึ่งของมูลนิธิเป็นเงินที่ผู้มีจิตศรัทธาบริจาคเพื่อโดยเสด็จพระราชกุศล สำหรับผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมบริจาคเงินเพื่อโดยเสด็จพระราชกุศล สมทบทุนมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้ที่มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เลขที่ หนึ่งศูนย์สามสี่ ถนนกรุงเกษม แขวงมหานาค เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย กรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง แปด สอง เก้า ห้า เก้า หก และ ศูนย์ สอง สอง แปด หนึ่ง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สอง หรือช่องทาง เฟซบุ๊ก มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อาร์ พี เค ดอท บี เค เค
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี พระราชทานวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ซิโนฟาร์ม แก่หน่วยแพทย์พอสว หกสิบสาม จังหวัด เพื่อเร่งฉีดวัคซีนสร้างภูมิคุ้มกันให้กับประชาชนกลุ่มเปราะบางทั่วทุกภูมิภาค สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี องค์ประธานราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ องค์ประธานกิตติมศักดิ์มูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอสว และองค์ประธานกรรมการมูลนิธิภัทรมหาราชานุสรณ์ในพระอุปถัมภ์ ทรงเห็นความสำคัญของการเร่งฉีดวัคซีนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันโรคโควิด สิบเก้า ให้แก่ประชาชน โดยเฉพาะประชาชนกลุ่มเปราะบางจึงได้พระราชทานวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ซิโนฟาร์ม จำนวน หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันสี่ร้อย โดส แก่หน่วยแพทย์มูลนิธิแพทย์อาสา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอสว หกสิบสาม จังหวัด เบื้องต้นราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ได้จัดสรรวัคซีนซิโนฟาร์มพระราชทาน วันนี้ที่จังหวัดศรีสะเกษหน่วยแพทย์พอสว ได้ออกหน่วยให้บริการฉีดวัคซีนพระราชทานแก่ประชาชนในพื้นที่สองอำเภอ ได้แก่อำเภอกันทราลักษณ์และอำเภอปรางกู่ รวม ห้าร้อย คน โดยมุ่งเน้นฉีดวัคซีนให้กับผู้พิการ ผู้ด้อยโอกาสในชุมชนแออัด ผู้สูงอายุ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไป ผู้ป่วยติดเตียง ผู้ป่วยโรคเรื้อรัง ภิกษุสงฆ์ นักบวช และผู้ที่ไม่สามารถเข้าถึงระบบนัดของวัคซีน ที่โรงพยาบาลบ้านคา อำเภอบ้านคา จังหวัดราชบุรี นายพงษ์พันธ์ แสงสุวรรณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี พร้อมด้วยนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดราชบุรี นายอำเภอบ้านคา และผู้อำนวยการโรงพยาบาลบ้านคา ตรวจเยี่ยมการให้บริการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มพระราชทาน เพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกันโรคโควิด สิบเก้า ให้กับประชาชนกลุ่มเปราะบาง ซึ่งสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี พระราชทานให้แก่หน่วยแพทย์พอสวประจำจังหวัดราชบุรี โดยกระจายไปยังโรงพยาบาลต่างๆจำนวนห้าโรง ในการนี้ได้มอบชุดยาสามัญประจำบ้านพระราชทาน แก่ผู้ที่ไปรับการฉีดวัคซีนพระราชทานด้วย สำหรับโรงพยาบาลบ้านคาได้รับวัคซีนซิโนฟาร์มพระราชทานจำนวนห้าร้อยโดส โดยฉีดวัคซีนให้กลุ่มเป้าหมายได้จำนวนสองร้อยห้าสิบคนมีผู้พิการ ผู้ด้อยโอกาส ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียง ผู้ป่วยโรคเรื้อรัง พระสงฆ์ ผู้ที่ไม่สามารถเข้าถึงระบบของวัคซีน และแรงงานต่างด้าวกลุ่มเสี่ยง เนื่องจากเป็นพื้นที่ติดชายแดนไทยเมียนมา โอกาสนี้ได้ลงพื้นที่ตำบลบ้านคา เพื่อให้บริการฉีดวัคซีนพระราชทาน ให้กับผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียง ถึงยังบ้านที่อยู่อาศัย เช่น คุณยายจุ้ยแม้นจิตอายุ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปีที่ยังแข็งแรงอยู่พร้อมมอบชุดยาสามัญประจำบ้านพระราชทานให้ด้วย สร้างความปลื้มปิติและสำนึกในพระกรุณาธิคุณของสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเป็นล้นพ้น ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี หน่วยแพทย์พอสวร่วมกับเครือข่ายโรงพยาบาลกบินบุรีได้ออกหน่วยบริการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มพระราชทานให้แก่ผู้พิการ ผู้ด้อยโอกาส ผู้สูงอายุ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไป ผู้ป่วยติดเตียง ผู้ป่วยโรคเรื้อรัง ภิกษุสงฆ์ นักบวช และผู้ที่ไม่สามารถเข้าถึงระบบนัดของวัคซีน รวม ห้าร้อยสิบแปด คน โดยมีนายอำเภอกบินบุรี ผู้อำนวยการโรงพยาบาลกบินบุรี สาธารณสุขอำเภอกบินบุรี คณะแพทย์ พยาบาลและเจ้าหน้าที่ คอยอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนที่ไปรับบริการฉีดวัคซีน ทั้งนี้จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในประเทศไทย สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงห่วงใยสุขภาพพลานามัยของประชาชนด้วยมีพระประสงค์ให้ประชาชนทุกหมู่เหล่าปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งการฉีดวัคซีนเป็นองค์ประกอบที่สำคัญในการป้องกันและลดการแพร่ระบาดของโรคให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ เป็นการช่วยกระตุ้นร่างกายให้สร้างภูมิคุ้มกันต่อเชื้อไวรัส ลดอัตราการเสียชีวิต ประสิทธิผลของวัคซีนสามารถช่วยลดความรุนแรงหากติดเชื้อและลดอัตราการเสียชีวิตได้ โดยเฉพาะการช่วยเหลือประชาชนผู้ด้อยโอกาส ผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ป่วยโรคเรื้อรังในทุกภูมิภาค ให้สามารถเข้าถึงวัคซีนโดยเร็ว นับเป็นพระกรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้ ดิฉันชลพร ณ พินทากร สวัสดีค่ะ
ส่วน